สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้พามากินอะไรเอ่ย ว้าว มะขามน้อยเด้อจ้าพี่น้อง มะขามอ่อน มะขามน้อย เก็บมาจากต้นสดๆ เลยนะคะ กับปลาแดกของเฮา ปลาแดกเป็นตอนๆ เลยจ้ะ แจ่วใส่พริกป่น แล้วก็พริกป่น ปลาแดก ปลาน้อย มีมะม่วงด้วยนะคะ สองลูกเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า มากินนำกันค่ะ มะขามน้อยกำลังออกหลายๆ พี่น้องจ๋า ไปบ้านคุณยายเพิ่นมื้อนั้น คุณยายให้เด็ดเอาต้นเตี้ยๆ หนึ่ง ต้นไม้ พร้อมกับหน่อไม้นะคะ กินแล้วก็สิปอกหน่อไม้ เฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้ะพี่น้อง ไปสับหน่อไม้มาไว้ข้างหลัง มากินส้มนำกันจ้ะพี่น้อง มีมะม่วงด้วย ปอกใส่นี่เลย สบายดีกันบ่ เอาคือมืดแท้พี่น้อง หรือข่อยมืด ข่อยบอก มืดตื้อๆ เลย ทำไมมืดจังเลย มันเลื่อนตาบ่ สบายดีกันบ่พี่น้อง กินส้มแล้วก็สิเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้พี่น้องจ้า มะม่วง มะขามกำลังออก แต่ตัวนี้สงสัยมันจะเป็นพันธุ์ใหญ่พี่น้องจ้า เมื่อวานก่อนไป ก็เลยไปเด็ดมา ต้นเตี้ยๆ หนึ่ง ดกขนาดพี่น้อง คุณยายเพิ่นก็เด็ดเอา เด็ดเอา เพิ่นว่า ตอนนี้ก็ได้เด็ดมา ปลาแดกปลาซิวเด้อพี่น้อง ตอนปลาซิว มีตอนปลาเข็งหน่อยพร้อมนี่ ปลาเข็งปลาขาวนี่พี่น้องจ๋า ปลาแดกตอนๆ แซ่บพี่น้อง กินแล้วก็สิจัดการเฮ็ดหน่อไม้ส้ม มื้อเช้าจังหันแล้วก็เลยลงไปสับหน่อไม้เนาะจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง มาสีกปลาแดกนำกันจ้ะ ปลาแดกปลาซิว กินกับมะขามน้อย สุดยอดเลยพี่น้อง เหมือนปะ หน้าบ้าน มาแบ่งเอาไปกินแล้วจ้ะเด้อ มะขามน้อย เป็นตอนๆ เลยพี่น้อง พริกก็ง่ายๆ หั่นแค่หอม ใส่น้ำตาล ชูรส ตามใจมักละ มักนัวก็ใส่เกลือเข้าไปพี่น้อง แดดอ่อนๆ มื้อนี้ คืนฝนตกรินเบิดคืนพี่น้องจ๋า สำบายดีกันบ่น้อ เป็นจั่งใดน้อ ตำใส่กะปูน้อย อยู่หน้าบ้านก็ได้ยินเสียงคองัวคอควายเด้อพี่น้อง เพิ่นเอามาผูกไว้ข้างบ้านนี่ งัว เอามากินหญ้า ปลาร้าเป็นตอนๆ แซ่บพี่น้อง สงสัยนี่จะเป็นพันธุ์ใหญ่ เพราะว่าปกติบักขามน้อยบ้านหนิงน่ะ พันธุ์ที่แบบว่า พันธุ์น้อยๆ สมัยแต่ก่อนน่ะเนาะ เขาบ่ทันได้ใหญ่ปานนี้พี่น้อง นี่อาจจะเป็นพันธุ์ที่ฝักใหญ่ๆ ที่เพิ่นเอาไว้ดองนะ พอดีมื้อก่อนเพิ่นโทรให้ไปเอากับข้าว ก็เลยไปเฮือนเพิ่น ก็ไปพ้อต้นมัน สอยมาเลย <laughs> คุณยายใจดีไปเก็บให้พร้อม <laughs> ขอคุณยาย คุณยายใจดีไปเก็บให้พร้อมจ้ะพี่น้อง ได้บักม่วงมาพร้อม ปลาแดกน้อย กินมันส่วงอะ คำสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวปอกมันมา หน่อไม้ไผ่บ้านเฮา หน่อไม้จั่งซี้ล่ะจ้ะ เอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม มันจั่งได้หลาย ไปสับมา จังหันแล้วเลยไปสับมาข้างหลัง 10 กว่าหน่ออยู่จ้ะพี่น้องจ๋า สาวหนิงก็เฮ็ดไว้หลายขวดละ เป็นเกือบ 100 ขวดละจ้ะ เอาใส่ขวดเนาะจ้ะเนาะ ใส่กระปุกแหน่ ใส่ขวดแหน่เนาะจ้ะ ใส่ขวดมันจะกินง่ายเนาะ แล้วก็เอาไปไว้ฝากพี่ฝากน้องง่ายเนาะค่ะเนาะ ยกขวดเลย ก็ยัดใส่ขวดหนึ่งพอดีแกงหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ แต่ถ้าคนหลายเราก็ใส่สองขวดเนาะจ้ะเนาะ ถ้าคนน้อยเราก็ใส่ขวดเดียว บางเทื่อคนน้อยนี่ใส่ได้สองเทื่อขวดเดียวเนาะจ้ะเนาะ ยัดแน่นหลายมันก็บ่ดี ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะเนาะ พามากินมะขามน้อย แล้วก็สิปอกหน่อไม้ เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ เจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง บ่พ้อหน้าพ้อตากันโดน คิดฮอด คิดฮอดเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ ทุกกำลังแรงใจ แล้วก็หนิงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ ฝ่าฟันอุปสรรค ฝ่าฟันเรื่องร้ายๆของเฮาไปให้ดี ดูแลสุขภาพเนาะค่ะเนาะ อยู่หม่องใดก็มีเบิดพี่น้องเอ๋ย ไปไสก็พ้อเนาะค่ะเนาะ ก็ดูแลสุขภาพของเฮา แล้วก็พยายามอยู่แต่ในบ้านเนาะค่ะเนาะ บ่จำเป็นก็บ่ต้องออกไปไสเนาะค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในหน้าที่การงาน รวยๆ เฮงๆ ปังๆ เนาะจ้ะเนาะ รักษาสุขภาพด้วยจ้ะเด้อ บ่มีหยังหลาย นอกจากคำว่าสวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า เจอกันคลิปหน้า วันนี้จะพาไปไสเนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย